ค่ะพี่น้องคะถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการหมอลำไปอีกหนึ่งข่าวนะคะสำหรับมื้อนี้ค่ะ เป็นข่าวนะคะ คู่จิ้นหมอลำดังที่กำลังถูกจับตามองนะคะ แล้วมื้อนี้ค่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เลยเห็นทางด้านบอสนุหมอลำเสียงวิหคออกมาโพสต์แบบนี้พี่น้องคะ เลิกจิ้นเลิกวุ่นวาย และหมดปัญหาจากพวกแม่แต่งทั้งหลาย หยุดนะ อย่าไปล้ำเส้นเด็กสองคนนี้ อย่าไปตามหาเบื้องหลังโน่นนี่นั่น พอแล้ว ถ้าไม่พอแม่จะฟาดเองวสัน นี่บอสนุเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ พี่น้องคะแล้วยายสิทธิ์ก็เลยไปเห็นทางด้าน พระเอกทอฟฟี่เอกดนัยพี่น้องออกมาโพสต์แบบนี้ไล่ยาวเลยพี่น้องคะบอกว่า สวัสดีครับ แฟนๆ พี่ๆ แม่ๆ บ้านนี้มีรักทีพีทุกคน ก่อนอื่นผมขอโทษนะครับที่ไปต่อในรูปแบบคู่จิ้นไม่ได้อีกแล้ว สาเหตุคือไม่มีอะไรหนักขนาดนี้อีกแล้วครับ ผมน้องปริมตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบคู่ศิลปิน ได้คำแนะนำจากบอสด้วยดีเสมอมาเพื่อสร้างความสุขและความบันเทิงให้กับแม่ๆ เท่านั้นเน้นนะครับ เพื่อความสุขแม่ๆเท่านั้นนะคะ แต่ตอนนี้มันมีแฟนคลับหลายคนดราม่าขุดเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องส่วนตัวทั้งที่ไม่รู้อะไรจริงไม่จริง มีการต่อเถียงกันนะคะ แยกกลุ่มกันผมกลัวมากว่าจะมีผลกระทบต่อเพื่อนร่วมงานคนรอบข้าง ซึ่งผมกับน้องไม่ได้ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แย่ๆแบบนี้เลย มันทำงานยากครับ และบางทีจนทำให้ผมและน้องเข้าใจผิดกันไป ต้องไปให้หัวหน้าช่วยแก้ไขอยู่บ่อยๆ ถ้าไม่รู้ว่าผมกับน้องต้องอดทนกับเรื่องแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ไปทำไม ในเมื่อมันไม่เป็นความสุขให้ใครแล้ว ผมขอยุติคำว่าคู่จิ้น ทีพีเพียงเท่านี้ครับ ผมกับน้องยังจับมือกันเดินในรูปแบบศิลปินวงหมอลำเสียงวิหคเหมือนเดิม และจับมือกับทุกๆวง และจับมือกับทุกๆคนในวง เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน หากได้รับโอกาสจากหัวหน้าให้ได้แสดงคู่กัน ผมกับน้องยังจะทำเต็มที่เช่นเดิมครับ เพราะเราไม่ได้มีปัญหากัน คนอื่นทำให้เรามีปัญหา แต่เราไม่ใช่คู่จิ้นหรือคู่จริง เราคือพี่น้องในครอบครัวเสียงวิหคเท่านั้นนะครับ สุดท้ายผมอยากให้ทุกคนที่คอมเมนต์ที่มีดราม่าด่าสาดเสีย ขุดคุ้ยเรื่องผมเรื่องน้อง พลังลบทั้งหลายหยุดนะครับ พอแล้ว รักใครรักมันเนาะ อย่าทำร้ายกันเลย ให้ผมกับน้องแยกย้ายกันเติบโตด้วยดี ไม่ต้องอยากให้ผมทำอย่างนั้นให้ผมทำอย่างนี้ เพื่อเป็นความสุขของใคร และความทุกข์ของใครอีกเลย ให้ผมกับน้องและครอบครัวเสียงวิหคทำงานด้วยกันด้วยความสุขและความสบายใจนะครับ ผมท็อฟฟี่เอกดนัยไม่สามารถทำตามใจทำให้ถูกใจใครทุกคนได้ และผมไม่จำเป็นต้องนั่งอธิบายอะไรให้ใครฟังทั้งนั้นว่าผมดีไม่ดี แต่ผมเอกดนัยสามารถทำผลงานดีๆ ให้แฟนคลับ ให้พี่ๆแม่ๆที่ชื่นชมได้ โปรดรักท็อฟฟี่ที่มีผลงาน โปรดรักท็อฟฟี่ที่ผลงาน และให้ผมได้เป็นความสุขของพี่ๆแม่ๆก็พอแล้วนะครับ #ท็อฟฟี่เอกดนัยหมอลำเสียงวิหค โหไล่ยาวมากพี่น้องคะนี่คือสาเหตุที่ได้ยุติบทบาทคู่จิ้นหมอลำดังนั่นก็คือน้องท็อฟฟี่เอกดนัยและก็น้องปริมธัญญาพรนะคะ หลังจากที่นะคะกลายเป็นกระแสโด่งดังสำหรับคู่จิ้นคู่นี้นะคะ มีแฟนคลับ FC หลากหลายพี่น้องให้กำลังแรงใจทุกสถานที่ที่ไปทำการแสดงนะคะ เพิ่นกสิมีบ้านฮักทีพีขึ้นมาพี่น้อง แล้วที่นี่ได้เกิดปัญหาซึ่งยายสิทธิ์เองกะบ่ขอเว้าถึงปัญหาระหว่างน้องสองคนนะคะ เพราะว่าน้องทั้งสองคนไม่ได้มีปัญหากัน เป็นปัญหาเฉพาะบ้านฮักนะพี่น้องที่บ่เข้าใจกันนะคะ ที่ขุดคุ้ยเรื่องเก่าๆของทางด้านพระเอกท็อฟฟี่เอกดนัยแล้วก็ขุดคุ้ยเรื่องเก่าๆของทางด้านน้องปริมธัญญาพรขึ้นมาเป็นประเด็นทำให้การร่วมงานของน้องทั้งสองคนไปได้ยาก เป็นการทำงานแบบอึดอัด เป็นการทำงานแบบบ่สำบายใจ ดังนั้นพี่น้องคะทางด้านพระเอกท็อฟฟี่ได้ออกมาขอยุติบทบาทคู่จิ้นหรือคู่จริง ที่หลายๆคนเชียร์ลุ้นอยากจะให้เป็นโน่นนี่นั่นนะคะ แต่คนที่รักจริงๆ รักในการแสดงของน้องทั้งสองคนก็บ่ต้องเว้าถึงพี่น้อง อันนี้คือมีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วคนที่ชื่นชอบการโชว์หรือว่าการแสดงของน้องปริมกับน้องท็อฟฟี่หลากหลายคือกัน แต่มีแค่ไม่กี่คนที่ทำให้เกิดปัญหานี้ แล้วยายสิทธิ์อยากถามว่า ถ้าเป็นปัญหาแบบนี้แล้ว มีความสุขอยู่บ่คะ หรือว่าเป็นความสุขที่เห็นน้องทั้งสองคนได้แยกย้ายจากกัน แต่พี่น้องคะ เชื่อมั่นว่าหลายๆ คนเสียใจแล้วก็ช็อกไปกับข่าวนี้คือกัน ยายสิทธิ์นั่งอ่านข่าวก็รู้สึกใจหวิวๆ รู้สึกช็อกคือกัน คือบ่แม่นหยังพี่น้องคะ คือชอบโมเมนต์ ชอบบรรยากาศ ชอบโชว์ของน้องทั้งสองคน เพราะว่าเป็นอีหยังที่สมวัยกันน่ะพี่น้อง เป็นอะไรที่บาลานซ์กัน เป็นอีหยังที่น้องทั้งสองคนแสดงออกมาด้วยกันแล้วดูน่ารัก ชื่นชอบในจุดนั้นพี่น้องคะ แล้วเกิดความเสียดายพี่น้อง เสียดายอยู่ เสียดายอยากให้น้องทั้งสองคนได้แสดงคู่กัน สร้างความน่ารัก สร้างสีสันให้เสียงวิหคเหมือนเดิม อันนี้คือความที่เฮาชื่นชอบอยากให้เป็น แต่คนที่อยากให้เป็นนู่นนี่นั่นที่มันบ่ดีก็มีอีกพี่น้องคะ นี่แหละการทำงานของศิลปินพี่น้องคะ ยายสิทธิ์ถึงเว้าอยู่ดูๆ ว่า ให้ทางหัวหน้าเพิ่นบริหาร และให้เพิ่นเป็นผู้จัดสรรการทำงาน แล้วเฮาไปเสพเอาความสุขนี่ มันสิมีความสุขมากๆ พี่น้องคะ อย่าไปจับผิดหมอลำ อย่าไปเป็นเจ้าชีวิตหมอลำนะคะ อย่าไปเป็นผู้รู้ดี เพราะว่าเฮาน่ะ เฮาบ่รู้ดอกพี่น้องว่าข่าวนั้นสิจริงส่ำใด สิบ่จริงส่ำใดนะคะ แล้วคนที่รู้ดีที่สุดนั่นก็คือโตของเพิ่นเอง เรื่องบางเรื่องที่มันเป็นเมื่อวานมาแล้วน่ะ ข้ามคืนมาคืออดีตพี่น้อง คืออยู่ ณ ปัจจุบันจะดีกว่า อะไรที่มันผ่านมาแล้ว ทุกคนย่อมมีอดีต ทุกคนย่อมมีสิ่งที่ดีและไม่ดีเข้ามา พี่น้อง โตเฮาเองก็เช่นกัน ดีซะที่ไหนล่ะ จะว่าอันใดแน่คือกันพี่น้อง นี่ล่ะ อย่าตัดสินคนด้วยความคิด หรือว่าตัดสินคนอื่นด้วยความคิดตัวเอง ที่เฮาบ่ได้ไปอยู่ในครอบครัวเพิ่น เฮาบ่รู้แน่ดอกพี่น้องคะว่าจริงๆ แล้วคืออะไรนะคะ อันนี้ก็คือยายสิทธิ์ออกมาเว้าถึงนะคะ ยุติบทบาทคู่จิ้นหมอลำดังเสียงวิหคนะคะ น้องทอฟฟี่ เอกดนัย และน้องปริม ธัญญาพร กะหวังว่านะคะ โอกาสหน้า ถ้าทางด้านผู้บริหารอย่างบอสนกพงศกรนะคะ เพิ่นมีบทบาทอีหยังที่ให้น้องทั้งสองคนได้แสดง กะเชื่อมั่นในบอสนกพงศกร เพิ่นบริหารของเพิ่นนะคะ แต่ขอร้องนะคะ คนใดที่บ่ชอบอย่าเข้ามาวุ่นวาย คนที่เพิ่นชื่นชอบ ที่มีความสุขจากเด็กน้อยทั้งสองคนนี่คือหลายพี่น้องนะคะ นี่แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายสิทธิ์ออกมาเว้าถึงเรื่องราวนี้แหละพี่น้องคะ ฝากพี่น้องแฟนคลับ FC เป็นกำลังแรงใจให้น้องทั้งสองคน เพราะว่า น้องทั้งสองคนยังทำงานอยู่กับองค์กรหมอลำเสียงวิหคเหมือนเดิม รักและให้กำลังใจน้องทอฟฟี่กับน้องปริมธัญญาพรนะคะ จากเพจยายสิทแปดหลอดจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ